สวัสดีวันที่สองกรกฎาคมจ้ะ มื้อแรกของน้าวันนี้นะ บ่ายสองจะครึ่งแล้วอะเพิ่งจะมื้อแรกของน้า จริงๆแล้วตื่นตั้งแต่สิบโมงกว่าๆเนาะ ก็นอนเน่าอยู่บนที่นอนไปเรื่อยๆนั่นแหละ มื้อแรกของน้า อ่ะ มาพูดถึงมื้อแรกว่า เป็นมันฝรั่งที่เอาไปอบนะ มันฝรั่งเป็นสำเร็จรูปแล้วแหละ ซื้อมาแบบแช่แข็งก็ไปอบแค่ใน ตู้อบ แล้วก็เป็นปลาแซลมอนลงลมควัน เป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่นะแบบน่าค่อนข้างจะน่าเบื่อ ถ้ามีผักอีกสักหน่อยก็คงจะน่ากินกว่านี้ แบบว่ามีสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็กาแฟ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะทำ <laughs> พอดีว่าลูกสาวเนี่ยทำไอ้ ปฏิทินอัญญาให้เนาะเมื่อตอนวันคริสต์มาสแหละ แล้วทีเนี้ยมันชอบหลุดออกมาจากไอ้ ไอ้นี่ของมันอะ ตัวเหล็กที่คล้องอะเดี๋ยวนะว่าจะเอากลับคืนไปซะหน่อย มื้อเย็นของน้าจะลาบเห็ดเนาะ ลาบเห็ดใส่หมูยอแล้วใส่กุ้งนิดหน่อยเพราะเดนนิสเนี่ยเขาไม่มีกุ้งแต่หมูยอเนี่ยเอาทั้งแท่งเลย เห็นเห็ดของน้าไหมอ่ะน้าเองเนี่ยเห็นแต่หมูยอว่ะ อ่ะเดี๋ยวไงขอตัวไปกินก่อนวันนี้กินแค่นี้แล้วก็ไม่ได้กินกับข้าวเนาะกินกินเปล่าๆอย่างนี้เลย เดี๋ยววันนี้มาทำสีผมกันจ้ะน้าเนี่ยไปได้สีของ Schwarzkopf มาเนาะเอ่อ Natural and Easy สีห้าเจ็ดหก สองกล่องนะด้วยว่าตอนนี้นะผมยาว มันจะได้แบบพอๆทั้งหมด แล้วดูเห็นไหมงอกเยอะมากแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้จะไปเที่ยวไง เอ้ยไม่ใช่วันเสาร์สิวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์นี้จะไปเที่ยวซุนสฟาไปงานไทยอย่างที่บอกเนาะ ต้องกลบงอกสักหน่อยอืม แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้ะว่าว่ามันจะกบได้ดีไหมนะเขาอะบอกว่าถ้าผมที่มันเป็นสีนี่สีข้างล่างนี่ใช่ไหมแต่หน้ามันก็ไม่ได้สีนี้เลยหรอก มันก็จะออกเป็นสีออกแดงๆหน่อยนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันกบงอกได้บ้างก็ยังดี ส่วนจะได้เป็นสีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ไปหาหมอมาจำเมื่อกี้นี้ ดีนะใส่เสื้อกันฝนไปอ่ะ <laughs> ฝนตกเชียร์กลับมา อืม เออเดี๋ยวให้ดูสีผม นี่เป็นไง ปิดงอกได้อยู่นะ เนาะ ก็เลยแวะเอาของมาด้วยสั่งจากร้านขายยาเนาะ เป็นยาแก้ปวด อันนี้อะไรเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนเกลือแร่หรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาถ้าเกิดอากาศร้อนเกินเกินไปแล้วเราขาดน้ำอะไรเนาะ แล้วก็ กันแดดแล้วก็อันนี้เป็นยาแก้แพ้ของน้าเนาะ น้ารู้เอาไว้อยู่เขาห่อมาซะแล้วก็นี่นะอยากลองมากเลยเป็นยาสระผม ของ วิชชี่ไปเห็นใน TikTok คนนั้นเขารู้เรื่องเอ่อก็มาบอกเรื่องพวกสกินแคร์อะไรต่างๆนี่แหละเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผมเป็น เป็น รังแคหรือเป็นเหมือนประมาณพวก seb derm อ่ะให้ลองใช้อันนี้ดูนะก็เลยอยากลองซื้อมาใช้เนาะแพงโคตรราคาสองร้อยกว่าสวีทคราวเนาะลดแล้วเหลือเก้าร้อยเก้าเก้า แล้วเมื่อกี้ที่น้าไปหาหมอนะด้วยว่าน้าเนี่ยไป คันตรงแถวแถว หน้าท้องเออหน้าท้องน้อยด้านด้านซ้าย แล้วมันก็จะเป็นดวงดวงหรืออะไรเงี้ย จริงๆแล้วคันก่อนหน้านั้นนะนะน้าคันมาก่อนอยู่แล้วแต่ไม่เคยได้สังเกตไงก็ว่าเออก็คันปกติว่าผิวแห้งหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอทีนี้เมื่อเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้เวลาอาบน้ำแล้วมองดูเฮ้ยทำไมมันเป็นดวงดวงแบบนั้นวะ มาเป็นเอ็กเซียม หมอเขาบอกอยู่ว่าเธอเป็นเอ็กเซียมแล้วก็มีอยู่ที่หลังด้วยนะภาษาไทยแปลออกมาแล้วแปลว่ากลากอะ <laughs> เหมือนเป็นคนสกปรกยังไงไม่รู้เนาะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้โสโครกขนาดนั้น <laughs> หมอก็ถามอยู่เธออาบน้ำบ่อยมากน้อยแค่ไหนบอก ก็อาบเกือบทุกวันอยู่นะเออเกือบเกือบทุกวันเลยแหละจะมีแบบว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่ออกกะ ออกกะมาแล้วแล้วทีนี้ตอนเย็นของวันนั้นน่ะไม่ได้ทำงานนะก็ไม่อาบแค่แค่เย็นนั้นหรืออะไรเงี้ยก็เลยเท่าว่าเกือบอาบเกือบทุกวันหมอเลยบอกว่า ถ้าผิวเธอเป็นแบบเนี้ยให้อาบสักอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งพออย่าอาบทุกวันเพราะว่าผิวมันแห้งแล้วก็เขาแล้วในหูนะเนี่ยก็แห้งด้วยเนาะ ก็เลยได้หมอเขาเขียนเอาไว้ให้มียามาหยอด ที่หู แล้วก็มีโคอร์ติโซน ครีมที่มาทาตรงตรงที่เป็น ขี้กากอะไรนะ <laughs> ขี้กากนั่นแหละเออเรียกขี้กากแล้วกัน ตรงนั้นแล้วก็เป็นครีมที่เอาไว้ทาทั้งตัวแล้วครีมที่ทาทั้งตัวเนี่ยเขาบอกว่าเธอใช้ใช้ไปเลยใช้ไปตลอดชีวิตเลยเดี๋ยวเขาเขียนออกมาเขียนเป็นให้ก่อนสามขวดเนาะถ้าหมดสามขวดนั้นแล้วก็ติดต่อที่ vårdcentral แล้วก็โดยที่ไม่ต้องนัดเวลาหาหมอเนี่ยติดต่อเขาเลยเดี๋ยวเขาจะเขียน recept ให้ใหม่ เลยได้ไปเอาที่ร้านขายยาไปเอานี่ไม่ได้เหมือนว่าไปเอาฟรีนะคือเสียเงินแน่จ้ะ ก็นั่นแหละก็ใช้ใช้ครีมของเขายาวไปตลอด ชีวิตไปเลยเพราะเขาบอกอยู่ว่าผิวน้าเนี่ยแห้งมากทั้งทั้งที่ อาบน้ำก็ใช้ เอ่อครีมอาบน้ำเนาะ ถ้าสบู่เนี่ยมันจะทำให้ผิวเราแห้งเข้าไปอีกใช่ไหมล่ะนะก็ใช้ครีมอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็ใช้โลชั่นทาผิวที่เป็นขนาดที่เข้มข้นแล้วนะ ก็ยังแห้งอีกคือยังไงวะหรือกินน้ำน้อยเออนะอาจจะกินน้ำน้อยเพราะน้าเนี่ยเป็นคนที่กินน้ำน้อยเนาะ อืมยังไงก็แล้วแต่นี่กี่โมงละสามโมงจะสี่สิบห้า วันเมื่อวันก่อนไปได้ไอ้นี่มาเส้นใหญ่กับ คะน้าไปทำราดหน้าหรือผัดซีอิ๊วกินดีกว่า อีกอย่างที่ยังไม่ได้บอกอันนี้คือมันมันเป็นตั้งนานแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวนะให้ดู เอออยู่ไหนวะ นี่เห็นตรงนี้ของน้าไหมมันจะเป็นเหมือนไฝเนี่ยแต่แรกอะเมื่อตอนน้าเป็นเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนขี้แมงวันที่เป็นที่เป็นผิวที่เรียบๆแล้วก็มีจุดดำๆนิดเดียว แต่ว่าขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยได้มาเป็น โอ้หลายปีมาก เออหลายปีมากแล้วแหละ ก่อนหน้านี้นะก็เคยถามหมอแล้ว แล้วเขาก็ส่ง ไปส่งตัวไปให้แผนก ผิวหนัง ช่วงโควิด เออ แล้วเขาไม่ติดต่อน้ามา ก็เลยวันนี้น้าไปหาหมออีกน้าเลยถือโอกาสถามเขาเลยเขาบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเอ่ออันนี้ไม่น่าน่าเป็นห่วง เพราะมันโตช้ามาก เพราะน้าบอกเขาอยู่ว่าน้ามีจุดเนี้ยตั้งแต่ตอนน้าเป็นวัยรุ่นเนาะ แล้วตอนนี้แก่แล้วมันยังเพิ่งจะเป็นแค่น้ำน้ำแบบนี้ แต่เขาบอกว่าก็สังเกตดูไว้ ถ้าเกิดน้าจะอาบแดดหรือไงก็ทากันแดดอะไรไว้ให้ด้วย ให้ให้ผิวเนี่ยด้วยเนาะเพื่อจะได้ว่าป้องกันเอาไว้ และแล้วถ้าเกิดมัน กระจายหรือมันผิดสีหรืออะไรเงี้ยให้ติดต่อหมอไปอีก เดี๋ยวเขาจะได้ว่าจะดูให้ แต่ก็คงไม่น่าน่าเป็นน่าเป็นกังวลหรอกนั่นแหละคงไม่ใช่มะเร็งผิวหนัง เพราะว่า มันไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะ มันเพียงแต่ว่ามัน มันก็ มันก็อยู่ไม่ได้น่าดูขนาดนั้นไงนะ เสร็จแล้วจ้าผัดซีอิ๊วกุ้งเส้นใหญ่เนาะแล้วก็พอดีเมื่อกี้คุยกับเพื่อนเพื่อนเนี่ยไปหาหมอ แบบรอหมออยู่ที่ห้องฉุกเฉินเลยถามเขาว่าเอาไหมแล้วผัดซีอิ๊วเดี๋ยวผัดให้แต่เพื่อนไม่เอากุ้งเนาะก็เลยให้เป็นไข่ดาวไปด้วย แล้วเดี๋ยวเขากลับมาจากหาหมอก็ได้ มีอาหารกินเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวยังไงนะขอตัวไปกินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปรีดผ้าต่อ รีดผ้าพอเพิ่งเสร็จเลยนี่มันกี่โมงเนี่ยสองทุ่มกว่าแล้ว แล้วทีเนี้ย เพื่อนฝากทุเรียนมาให้ อืมก็เลยบอกเขาอยู่บอกอุ๊ยได้ถือโอกาสเป็นแบบ ทำงานได้ดีไง เขาเรียกว่าอะไรเป็นรางวัลเป็นรางวัลอ่ะเดี๋ยวกินทุเรียนพักผ่อนนิดนึงเนาะแล้วก็ดู ละคร สวัสดีกลางวันของวันที่สี่จ้ะหาหมอวนไป วันนี้ไปหาหมอฟันเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไปตรวจ ปกติประจำปีเขานัดอ่ะทั้งๆที่ไปหาหมอฟันก็บ่อยนะ แต่ทุกครั้งที่นัดเนี่ย เขาจะแบบว่าทำแค่เฉพาะที่เวลาน้านัดอะเหมือนว่าเออถ้าน้าปวดฟันเนี่ยนัดไปตรวจดูฟันบอกตรวจประจำปีพร้อมเลยได้ไหมจะได้แบบว่าไม่ต้องไปหลายๆรอบหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ไม่ได้อีก ด้วยว่าเขาอะนัดเวลาจำกัดเอาไว้ของ เอ่อผู้ป่วยแต่ละคนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ เออก็เลยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหาหมอฟันก่อน ตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบ แล้วหลังจากหาหมอฟันเสร็จ ก็ไปหา tandhygienist เออนะดูเอาไปแล้วว่า tandhygienist ภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่า นักทันตกรรมนักทันต นัก ทันตศาสตร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เออทำความสะอาด ช่องปากแหละอะนะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าถามน้านะ วันนี้เนี่ยน้าอยากให้หมอฟันถอน ถอนฟันซี่นี้ ด้วยว่ารำคาญแล้วอะ เออ ทั้งๆที่ทำความสะอาดก่อนแล้วอะไรก่อนแล้ว ไอ้ซี่ที่ว่าเขาล่นเหงือกไปแล้วให้น้าทำความสะอาดระหว่างรากฟันอะจ้ะ รากฟันมันจะมีสองแง่งแบบนี้ใช่ไหม แล้วให้ทำความสะอาดระหว่างตรงเนี้ย เออ โดยที่เขาล่นเหงือกลง แล้วให้เอา แปรงเนี่ยเข้า แปรงเล็กๆเข้าไปทำความสะอาด ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นหรอกว่ารากฟันมันอยู่ตรงไหน <sighs> แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็เอาไม่อยู่จริงๆ ด้วยว่า พอความที่ว่ามันเป็นรูซี่ใหญ่ใช่ไหม แล้วเวลาอะไรที่กินเข้าไปอ่ะ ช่วงหลังๆมันไปจุกอยู่ตรงไอ้รูตรงนั้นแหละ ที่เขาล่นเหงือกมาน่ะ แล้วน้าเนี่ยก็ทำความสะอาดไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังคงมีเศษอะไรอ่ะ จุกอยู่ในนั้น ด้วยว่าพอเวลาน้าลองเอา แปรงไอ้อันเล็กนั้นน่ะ แหย่เข้าไปจากทางข้างในนะไม่ใช่จากทางข้างนอกแหย่เข้าไปจากข้างในอะไรแปรงนั่นน่ะ มันจิ้มลงไปอยู่ข้างข้างล่างนั้นจนว่าเลือดออกอ่ะ โอ้ยเหม็นอย่างขี้ นึกออกไหมมันเป็นแบคทีเรียที่มันซ่อนอยู่ตรงนั้นน่ะ เออ น้าก็เลยว่า อยากให้เขาเอาออก แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาออกวันนี้ก็คงจะยาก ด้วยว่า ถ้าเขาเอาออกก็เท่ากับนะ น้าอาจจะไม่ได้เจอ เอ่อ tandhygienist อืม โอ้ก็หลายอย่าง ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเอาออกไม่ได้อะไรจริง ๆ อ่ะ เดี๋ยวค่อย เอ่อ ค่อยนัดหลังจาก กลับมาจากเมืองไทยแล้วกัน จะได้ทำทำให้มันแล้วๆเนาะ ถ้าเอาออกไปแล้วก็ต้องใส่ฟันปลอมอีก อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ ไปกันดีกว่า สือก็ถอนออกแล้วจ้ะ กัดไอ้ผ้าก๊อซเอาไว้อยู่นะ เดี๋ยวเจอ เอ่อ อะไรนะ นักทันตกรรมศาสตร์ กะว่างั้น เอาตรงนั้นไปโปะต้นสักหน่อยหนึ่ง พอจะได้เหลือสักสามสามแปด Hello
ฮัลโหลอันยา
Hello อันยา อันยา คอมดอ
อันยา อันยา จ้าเอ
เฮ้ย
๋
เฮ้ย
ปัดผมหน่อยลูก
good dog
ผมปิดตาเลยอะ
เอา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 ปิดตู้ว่ะ เอา
เอ้าทำไมล่ะลูก
ปิดตูไปซะงั้น ยาเองคมดอก
มาเร็ว
อันยะ
เร็ว
ผมติดตาลูก
เดดินฟามูเอ๋
เอ๊ะติดเลย
เดดินฟามูคมดอก
เดี๋ยวไปกินทุเรียนบ้านย่าไป
เร็ว
ไปกินทุเรียนบ้านย่าไหม
ยาแอนซื้อไว้ให้
อืม อย่างนี้
ไปไหม
ย่าเก็บไว้ให้แล้ว
โอ้โหพอบอกของกินยิ้ม
มาเร็วมาเร็ว คมดอก
บอกทุเรียนยิ้มเลย โอ้ยโอ้ยยา
คมดอก เฮ้ย good dog good dog
ยา
โอ้โหโอ้โหวิ่งมาเอารีโมทโอ้ยทัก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 แล้วย่าจะทำเป็นไหมย่า
โอ้วิ่งมาเอารีโมทก่อนเลยโอ้ยยาเลยโอ้
เป็นไงมั่งเนี่ยโย
มันป่วยจะเป็นยังไง
นอนเยอะมากหลายชั่วโมงมาก สาม
ทำเสร็จแล้วหมูย่างแล้วก็เนื้อทอด ข้าวเหนียวหุงไว้แล้วเดี๋ยวจะไปผัดข้าวผัดแต่กระเทียมทีนี้ เราก็จะเสร็จแล้วของที่เอาไปกินพรุ่งนี้จ้ะ